เอาละครับ สวัสดีนัยซ่าพาม่วนครับทีวี นี้ก็ มาพบอีกกันอีกครับไม่ได้พบกันนาน นี้ก็อยู่กับ ซี บี อาร์ ของเราเหมือนเดิมไอ้หนูแดง เราจะมาทำอะไรกันวันนี้ นี่ครับ พอดีใส่ตรงนี้แล้วตัวนี้มันโล่งๆไป ผมก็เลยว่า จะปาดตรงเนี้ย ใส่ เหมือนของเดิมแต่ใส่แค่ตรงนี้ มาดูกันครับว่า จะใส่ได้ไหม อ่าฮะ เดี๋ยวรู้กัน นี้ก็ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่มีอะไร เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลง ทำกันเลยดีกว่า ไป เอาละครับนี่ เราก็แกะออกมาแล้วครับแกะเฟรมออกมาแล้วชุดเฟรมมา เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับแต่มันติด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 ชุดแต่งตัวนี้ เราต้องทำการตัด ตัดตัวนี้นะครับนี่จะเข้าร่องตรงนี้เราต้องตัดตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ ดูกันครับว่ามันจะออกมาสวยกว่าเดิมไหมเพราะว่าตอนแรกมันจะเป็น อย่างนี้นะครับโอ้โห เราก็ต้องทำการตัดนี้มันจะกว้างไปเราเอาสตนี้มาใส่เข้าไป ไป โควิดอะไรเนี่ย นะครับมันต้องมันแบบโล่งๆไปตรงนี้ผมว่าโล่งเดี๋ยวผมจะ ปาดไฟลิ่งเดิมมันใส่หน่อยหนึ่ง ตรงนี้ เพราะอย่างนี้มันโล่ง ตัวนี้ก็คือของแต่ง ต่างหาก ซื้อมาต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมจะปาดใส่ฝั่งโน้นดูก่อน โอเค เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวปาดเสร็จแล้วใส่ให้ดูครับมันจะพอดีไหม โอเค นี่ครับเรา ใส่ยัดเข้าไปแล้วครับข้างหนึ่ง ยังไงครับ ดูเต็มขึ้นไหมครับ ผมว่าดูเต็มขึ้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอน ที่เลี้ยวมันจะโล่งๆหน่อยเนี่ยนะครับ ใส่ได้ข้างเดียว ทางนี้มันจะเป็นโล่งๆมองเข้าไปก็เห็นเครื่องเห็นอะไรข้างในหมดเลย ผมก็เลยใส่ ปาดที่ลูกลมใส่ครับ แต่งใส่เองอ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ จะดูเต็ม คงเลย สุดจัดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ฝั่งโน้นกันครับ โอเค เอาละครับเราก็ติดเสร็จแล้วครับสองฝั่งเลย นี่มันก็จะไม่ค่อยเห็นเครื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเขาเรียกอะไรตัวลู่ลมเมื่อไม่รู้ เมื่อก่อนมันจะโล่ง ลองใส่เข้าไปแล้วก็ เต็มดีครับดูเต็มดี นี่ตอนนี้แดดมันจะจ้าหน่อย เต็มดี สองฝั่งเลยครับ นี่ ครับ สวยๆเลยอ่ะ ของต้องมี <laughs> ไก่เลยครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ ใส่เรียบร้อย โอเค นี่ สวยรู้เลยครับ อ่ะถูกใจถูกใจ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรอีกเราจะ เอามาลงให้ดูอีกนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับนี่ นี่เพิ่มนี่ครับ เพิ่มตัวรูลมสีดำนี่ครับเข้าไป ให้มันดูเมื่อก่อนจะเป็นโล่งๆนะ อันนี้ก็ดูไม่เห็นเครื่องเท่าไหร่ นะ ยัดเข้าไป อะไรพอยัดได้ก็ยัดเข้าไป โอเคครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ยังไงอย่าลืมนะครับติดตามกันด้วยนะครับนัยซ่าพาม่วนทีวีครับ Let's go.